สวัสดีครับเชฟเกาะจากบ้านคนกับข้าวครับ มื้อนี้ เข้าครัวมาชวนพ่อแม่พี่น้องผม เฮ็ดเป็นเมนู ง่ายๆกินแซ่บๆนะครับผมกินกับข้าวร้อนๆ มื้อนี้เสนอเมนู แบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาครับผม ต้ม เนื้อเปื่อย ปากหนาม เมนูแซ่บๆบ้านเฮาครับผม มาติดตามรับชม วิธีการและขั้นตอนกันได้เลยครับ ส่วนวัตถุดิบและ ส่วนประกอบเฮาก็จะมีเนื้อเปื่อย ปากหนามมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงรากผักชี ต้นหอมผักชีใบเลื่อย ผักชีหอมป้อมนะครับผม ใบโหระพา ส่วนเครื่องปรุงก็ จะมี ผงปรุงรส พริกป่นผงนัวแม่ชู ดีขมๆแล้วก็น้ำปลาครับผมขั้นตอนแรกเราก็เอาน้ำซุป ที่เราได้จากการ ต้มเนื้อนะครับผม ใส่ข่าตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่รากผักชีลงไปจากนั้นเราก็เอาเนื้อเปื่อย กับปากหนามเราลง ไปต้มได้เลยครับผม มื้อนี้เราเฮ็ดปริมาณแค่ถ้วยหนึ่งพอดีนะครับผม จากนั้น เราใส่ ผงปรุงรส ดีลงไป1ทัพพีครับผม ส่วนน้ำปลากับปริมาณซ้ำๆกันกับดีเลยครับผมมันจะให้รสชาติที่ กลมกล่อมพอดีครับผม เราก็ จะต้มไปเรื่อยๆครับ พอน้ำมันเริ่มเดือด เราก็ ตัก ช้อนฟองออกนะครับผม เราต้มเปื่อยแล้วเราก็เพียงแค่ว่าเรามาเติมเรามาปรุงรสชาติมันซื่อๆนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เราชิมรส ถูกปากถูกใจเราแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ตอนนี้ ต้มเปื่อยปากหนามเราก็เรียบร้อยแล้วเราก็จัดใส่ถ้วยเลยครับ ใส่ใบโหระพา รองก้นถ้วย ตามด้วยหอมรวมที่เราหั่นซอยไว้เรียบร้อย ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เมนูนี้ ก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรา บ่มักขมเราก็ใส่เป็นน้ำบักนาวได้ครับผม ใส่เป็นต้มแซ่บ ก็ได้หรือว่าสิเฮ็ดเป็นต้มขมก็ดี แล้วแต่ความมักของผู้ใดไผมันเนาะครับ เรียบร้อยแล้ว โรยต้นหอมรวมลงไปอีกครับผมใส่ข้างหน้ามัน ตามด้วย ใบโหระพา เอามาเพิ่มความแซ่บ ความนัวเข้าไปด้วยพริกป่นอันนี้ก็แล้วแต่เรามักครับผม ส่วนความเผ็ดก็แล้วแต่ความมักความชอบของไผมันเนาะครับ เพิ่มหอมลงอก อีกนิดหน่อย ตอนนี้ ต้มเปื่อยปากหนามเราก็เรียบร้อย พร้อมสิเสิร์ฟแล้วครับ มากินมาแซ่บนำบ้านคนกับข้าวนำเชฟเกาะ มากินนำกันครับ ต้มเปื่อย ปากหนาม เมนูบ้านๆ อีสานแซ่บนัวเฮา มากินมาแซ่บนำเชฟเกาะเด้อครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องของบ้านคนกับข้าวของเชฟเกาะโดยดีเสมอมา ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ